สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ พาเข้าสวนนะครับ มาดู ลมนะครับว่าลมหน้าหนาวมัน มีความรุนแรงยังไงนะครับ นี่ครับสังเกตดูมันกระทบใบทุเรียนของเรานะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ อยู่ หัวสวนนะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นกำแพงบังลมให้นะครับ มันจะลมอย่างนี้ต่อเนื่องทั้งวัน นะครับ ลมทั้งวันเลย นะครับ ดูลักษณะการแอ่นของกิ่งนะครับ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมี พืชพี่เลี้ยงนะครับช่วยกำบังลมให้ อ่าเดี๋ยวฟ้า เข้าไปหาลุงเลิศในสวนนะครับ ทำอะไรพ่อวันนี้
นี้ ไล่ดูโคน
ลุงเลิศพยายามจะเสริมโคนนะครับเสริมเสริมโคนต้นทุเรียน ปีนี้ลมแห้งปะ
ยังบ่ทันปีกายกายนี่แห้งกว่ามันมันยังบ่พึ่งมามันพึ่งเข้าฤดู พึ่งพึ่งลมเหนือพึ่งมา
อ๋อ
ประมาณเดือนพฤศจิกามันสิแห้ง
น่าเป็นห่วงกับไอ้พวกยอด ใบดาบนะใบดาบที่ออกมา
มันเป็นธรรมชาติของทุเรียนเล็กคือเวลาใบแก่ก็แทงยอด เขาจะบ่หยุดแม่น
ธรรมชาติ
จะไม่หยุดเจริญเติบโต ช่วง
ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อน
ใช่ใช่ เจริญเติบโตทุกช่วงเวลา
ครับทุก
ว่าเป็นทุกเป็นธรรมชาติของทุเรียนเล็ก
เดี๋ยววันนี้ตามลุงเลิศเข้าไปในสวนนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมจะเข้าไปถ่ายสวนทุเรียนเล็กนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับที่ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับเดี๋ยวจะไปดูการเปลี่ยนแปลงกัน
ก็อย่างตัวนี้ถึงทุเรียนที่เราปลูกเสริมมันก็ ทุกช่วงเวลา การเจริญเติบโต
เดี๋ยวผมจะพยายามแพนกล้องไปให้ดูนะครับลม ตรงนั้นเป็นสวนยางนะครับ สวนยาง หนาวมันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าลมนะครับลมนี่แหละ ปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ใบทุเรียนเราเนี่ยโทรม แต่ผมก็เร่งใบให้เขาแก่ไปแล้วครับแก่บ้างไม่แก่บ้างไม่เป็นไรนะครับ ต้นกล้วยนะครับหน่อกล้วยใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวหลังหนาว เข้ามาเอาเลยนะครับผม ใครที่สั่งสั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวหลังหนาวหมดหนาวเรา ผมจะเอากล้วยออกนะครับ เดี๋ยวให้ท่านใดที่สนใจหน่อกล้วยนะครับ หรือท่านใดที่สั่งจองไว้แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมตัวมารับเลยนะครับเตรียมตัวมารับเลย ผมจะทำการขุดให้นะครับ ส่วนราคาอยู่ที่หน่อละสามสิบบาทนะครับ หน่อละสามสิบบาท เป็นกล้วยหอมทองนะครับเป็นกล้วยหอมทองที่ ตัดขายกันตามเซเว่นนะครับ สังเกตดูด้านในสวนนะครับที่มีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงก็ ลมก็จะไม่ค่อย กระทบใบเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็โดนใบกล้วยใบอะไรทำให้ลมเนี่ย ชะลอความแรงแล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ช่วยได้ พอสมควรนะครับ กล้วยอายุกี่เดือนแล้วพ่อ
น่าจะ เก้าเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือนก็
โอ้ แปดเก้าเดือน
เก้าเดือนก็
เดี๋ยวผมจะออกไป ส่องกล้องด้านนอกเข้ามาดูนะครับ นะครับ คือด้านในก็จะไม่ค่อยกระทบกับลมเท่าไหร่นะครับนี่แหละคือ เอ่อ ความจำเป็นของพืชพี่เลี้ยงนะครับ ความจำเป็นของพืชพี่เลี้ยงอย่างน้อยอ่ะมันก็ช่วยเปลี่ยนทิศทางลมนะครับคือใบกล้วยมันก็จะขยับไปมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเวลาลมกระทบมันก็จะเปลี่ยนทิศทางลมไปเรื่อยมันจะไม่ให้กระทบต้นทุเรียนเราอย่างเดียว นะครับ อย่างน้อยมันก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลยแหละครับเพราะว่าปีก่อนผมเจอแล้ว เห็นไหมครับใบทุเรียนแทบจะไม่ขยับ ก็มีโดนบ้างในช่วงยอดนะครับปลายยอดที่ทุเรียนมันสูงกว่าต้นกล้วย ตรงนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าดูด้านใน ตอนนี้อาการล่อแร่นะครับ โตไม่โต รอดไม่รอด แต่ว่ายอดเริ่มแทงแล้วนะครับต้นนี้ โอ้ ทำอะไรมันพ่อ
เดี๋ยวตัวนี้พ่อจะเอาไอ้พวก อินทรีย์วัตถุพวกอย่างมา
สังเกตดูต้นนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง
เหนียว
ต้นนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง
ดินมันเหนียว เหนียวมาก มันแทงออกมาลำบาก เหนียวมาก ฟันลูกกระสุนได้เลย เขาจะเอาพวก พวกแกบพวก มูลสัตว์ใส่ได้มั่งนิดหน่อยผสมผสมกับดินลงไป กับดินลงไปคือเก่าเพื่อให้ดินมันแน่น ให้ดินมันรวมไว้
ลุงเลือดจะทำการ เติม อินทรีย์วัตถุนะครับลงใน เนื้อดินเลย นะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งนะครับของดิน
ว่า ถ้าเขาเดินถ้ารากเขาเดินได้ว่าเขาสิเขาสิโตไว เพราะว่าต้นนี้มันอยู่ดินดินโพนในดินที่มีธาตุอาหารสูง
แต่ต้นนี้ก็รวมๆแล้วก็สวยนะครับสวยอยู่แต่ว่า มันนิ่ง ถึงมันต้นใหญ่แต่มันมันก็ต้นใหญ่อย่างนี้มานานแล้ว
มันน่า มันน่าจะสวยกว่าเขาอยู่
มันน่าจะสวย
โดยโดยโดย ทำเลที่ตั้งของต้นเขา
เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวจะพาลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่า ทำไมถึงทำอย่างนี้นะครับมันก็อยู่ในขั้นตอนการทดลอง นะครับอยู่ในขั้นขั้นตอนการทดลอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นทุเรียนมือใหม่เราต้องทดลองนะครับให้เห็น เป็นประจักษ์ว่าทำอย่างนี้มันถูกต้องนะครับ เราถึงจะนำเสนอ
เพราะว่าส่วนดินนี่สังเกตเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ที่อยู่ระหว่างนี่มันจะบ่โต มันจะเป็นโซนดินดินที่เหนียวดินโพน ดินจอมปลวก แต่ว่าถ้ารากเขาแทงออกมาได้เกินสองเมตรเลยมันสิงามไวมากมันจะ ใหญ่เร็ว เพราะว่าช่วงนี้รากเขายังบ่แข็งแรงอยู่ช่วงเมตรสองเมตรออกมา ถ้ารากเขาแข็งแรงสองสามเมตรกายออกมาแล้วมันจะใหญ่เร็วกว่าหมู่เลย โดยโดยเฮาเฮาสังเกตจาก ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ก่อนแถวนี้จะต้นใหญ่ ก็แสดงว่าดินเขานี่ธาตุอาหารเขาเขามีพออยู่
มันต้องดีแหละ
แม่นแต่ว่ารากเขาแทงมาลำบากซื่อๆมันมันเหนียว เราต้องซอยเขาตรงนี้
หน้าหนาวหน้าหนาวนี่ลุงเลือดให้น้ำยังไงบ้าง มีมีมีหลายท่านเขา สงสัยว่าให้น้ำยังไงทุกเช้าทุกวันทุกเย็น ประมาณวันละกี่นาที
อ่า ถ้าไม่ได้เลยก็วันเว้นวัน
วันเว้นวันนะครับ
เพราะว่า
สำหรับทุเรียนใครที่ระบบน้ำไม่พร้อมจริงๆก็วันเว้นวันในช่วงหน้าหนาว
เพราะว่าการสูญเสียน้ำเขาจะเยอะช่วงนี้มีลม ลมใบคายน้ำ
ใบก็คายน้ำ
รากก็ต้องดูดขึ้นไปเติมคือถ่ายออกก็ต้องเติม
นะครับ ในช่วงหน้าหนาวที่ต้องให้น้ำ บ่อยๆนะครับลุงเลิศให้ เหตุผลว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยใบเขาเนี่ย มันคายน้ำได้มากกว่าปกติ
มันมีลมเอ่อมีลมมีแดดมีแสงอ่า
มีทั้งลม มีทั้งลมมีทั้งอะไรทำให้ใบเนี่ยคายน้ำได้มากกว่าปกติแล้วในการคายน้ำเนี่ย รากเนี่ยต้องดูดขึ้นมาเติมเต็มไว้ในส่วนที่เขาคายน้ำออกไป
เพื่อรักษาสมดุลของต้น
นะครับ เพื่อทดแทน อย่างดังนั้นเราต้องให้น้ำในปริมาณที่มากกว่าปกตินะครับในช่วงหน้าหนาว
มากกว่านิดหน่อย
มากกว่านิดหน่อย
แต่ต้องดูเอาว่า ดินเราแฉะแค่ไหนถ้าแฉะก็ ก็ก็เอาพอชุ่ม ไม่ต้องถึงกับแฉะครับ ดูลักษณะของของใบเป็นหลักก็ว่าใบเขาเฉาไหมเวลาบ่ายๆนะ เฉาแค่ไหน
ตอนบ่ายถ้าเกิดใบเหี่ยวแสดงว่าน้ำก็
อ่าต้องต้องต้องเติมต้องเพิ่มอีกนิดนึงค่อยๆเพิ่มไป
ขาดและ น้ำค่อนข้างจะน้อย
ถ้าดูใบแล้วเขายังสดชื่นอยู่ก็แสดงว่าน้ำพอ
เดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะได้เลิกตัดหญ้าอีกอีกครั้งนะครับ
ปล่อยปล่อยเลยลูกปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ
ครับปล่อยเลย
หญ้าไม่ตัดแล้วนะครับหลังหนาว
ปล่อยให้รกอย่างนี้เลยจะปล่อยให้รกอย่างนี้ทั้งสวนเลย
<laughs> หลายท่านนะครับถามว่าหญ้านี้ปลูกเองไหม ไม่ได้ปลูกนะครับ มันน่าจะมากับ ขี้วัวที่ลุงเลิศเอามาใส่ก่อนก่อนลงทุเรียนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอินทรีย์วัตถุในลุงเลิศเติมเยอะมากนะครับ ครั้งหนึ่งนี่เป็น ทีละพ่วงหกล้ออย่างเงี้ยครับพ่วงสิบล้ออย่างเงี้ย มีทั้ง ขี้ไก่ ปุ๋ยคอกนะครับพวก แกลบพวกอะไรเงี้ย เอามาปรุงดินก่อนที่จะลงปลูกนะครับไม่ใช่ว่าปลูกเสร็จแล้วค่อยเอามาเติม คลิปนี้ผมจะให้ดูนะครับ ลักษณะของลมนะครับลมหน้าหนาวที่ บ้านของผมที่สวนของผมเจอนะครับมีลักษณะเป็นยังไงนี่เป็นลมที่มีขนาดเบาแล้วนะครับเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่ เอ่อมาเต็มนะครับถ้าเกิดมาเต็มนี่จะหนักกว่านี้ โอเคครับวันนี้ผมทิ้งคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมจะต้องไป ทำโคลนต้นทุเรียนแถวโซนนั้นหน่อยนะครับเพราะว่าดินมันค่อนข้างที่จะเหนียว เดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำคลิปให้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ